อ่ะมาดูเรื่องร้อยละกันต่อเนาะเขาบอกว่าห้องเรียนห้องหนึ่งเนี่ยมีนักเรียน สิบแปด คน คิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด ในห้องนี้เนี่ยมีนักเรียนชายกี่คน อันนี้ครูจะใช้หลักเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะไม่ยากนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าตรงความหมายนี้ก่อน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือนักเรียนหญิงถูกไหมนะครับ อ่าถ้าเทียบง่ายๆก็คือคนร้อยคนเนี่ยเป็นนักเรียนหญิง สี่สิบห้า คนทันเนาะก็คือนักเรียนหญิงเนี่ย มี สี่สิบห้า คนนะครับจาก หนึ่งร้อย คน แสดงว่าถ้าเราแบ่งชายหญิงใช่ป่ะชายหญิงถ้าเอาร้อยลบสี่สิบห้าก็จะได้จำนวนนักเรียนชายเนาะหญิง สี่สิบห้า ชายก็เป็น ห้าสิบห้า คนนั่นเองทันเนาะนะครับต่อมาเขาบอกอะไรอีกจริงๆนักเรียนหญิงในห้องนี้เนี่ยมีอยู่ สิบแปด คนนะจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะหญิง สิบแปด คนเป็นผู้ชายกี่คนเอาข้างบนลงมาถูกไหมเอาข้างหน้ามาคูณบนลงมาก็คือ ห้าสิบห้า ข้างหน้าก็คือเลข สิบแปด แล้วก็เอาไกลๆมาหารไกลๆก็คือ สี่สิบห้า อ่านี่คือหลักบัญญัติไตรยางศ์ไม่ยากเราก็ตัดเลขนะครับ เก้า สอง สิบแปด เก้า ห้า สี่สิบห้า ท่องแม่ห้าเนาะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สิบเอ็ด เป็น ห้าสิบห้า เอา สิบเอ็ด คูณ สอง ก็ได้ ยี่สิบสอง คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นห้องเรียนนี้เนาะถ้ามีผู้หญิง สิบแปด เนี่ยก็จะเป็นผู้ชาย ยี่สิบสอง คน ผ่านไป ต่อไปไปดูข้อเจ็ด ข้อเจ็ด เขาบอกว่า สี่สิบ คน อ่า สี่สิบ ข้ออันผิด เขา ข้าวเหนียวเนี่ยก็คือชื่อคนนะครับทำถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้อยากรู้ว่าผิดกี่ข้อ ก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาแปลความหมายตรงนี้ก่อนคำว่าถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แสดงว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำผิดทันไหมนะครับ ถูก เก้าสิบ แสดงว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำผิด เขาอยากรู้ว่าทำผิดกี่ข้อก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบ ทันไหมนะครับ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ คือทำผิดของเท่าไหร่จำนวนข้อมี สี่สิบ ข้อนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบ ส่วนร้อยตามนี้เลย เราก็เอาศูนย์ตัดกันเองปุ๊บก็จะได้ หนึ่งคูณสี่ ข้อตอบ สี่ แสดงว่านะครับ อ่า เขาถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาทำผิดอยู่ สี่ ข้อนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อย